สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาแล้วครับมาแล้วกินกับข่อยกินยังมื้อนี้ หลังจากที่เฮาได้แบบเห็นในเน็ตนะครับเนาะ เขาเจ้ากินกันก็เลยอยากสั่งมาลองเบิง จะสั่งมาลองดูนะว่ามันมันจะเป็นรสชาติยังไง เดี๋ยวให้ดูข้างในว่าเป็นอะไรครับ เพิ่งตื่นนอนนะครับบอกไว้ก่อนเพราะว่า เมื่อคืนนอนดึกมาก นี่ไงครับ เป็นหม่าล่านะครับเป็นหม่าล่า ผมเพิ่งตื่นนอนเดี๋ยวผมขอต้องไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยมาเจอกัน แต่ก่อนเข้าไปดูอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอขอตัวไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวค่อยมากินกัน กราบสวัสดีครับผม มาแล้วครับมาแล้วกินกับข่อยกินอย่างมื้อนี้ ไปอาบน้ำมาแล้วเนาะมื้อนี้เฮาสิพามากินหมาล่าหมาล่าสั่งมาจากในเน็ตเนาะ เฮาสิมาแกะกล่องกันเลยครับ กล่องข้างในก็สิมี อันนี้บ่ฮู้ว่าเป็นหยังน่าสิเป็นอ่า เครื่องแกงหมาล่า เส้น อันนี้น่าจะเป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆเนาะ อบแห้งเป็นเนื้อเป็นหยังเนาะ อืมแล้วก็สิมี ถุงห่อนนะครับถุงห่อน อ่าแล้วก็จะมี วิธีการนะครับวิธีการทำต่างๆนานา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเห็ดกันเลยครับ ขั้นตอนแรก ไหนวะหนึ่ง อันนี้ใช่ปะ ฉีกถุงห่อนนะครับเนาะ หรือว่าเออฉีกถุงห่อนลงไปก่อน ฉีกถุงห่อนลงไปก่อนเนาะ เสร็จ อย่าเพิ่งใส่น้ำครับเข้ามาขีกของพวกนี้ลงไปหมดกัน อ๋อนั่นนี่ก็สิเป็น เห็นปะ ในนี้ก็จะเป็นอ่า พวกเนื้อแห้งพวกเห็ดพวกอะไรต่างๆเนาะ ใช่เป็นเนื้อแห้งเป็นเห็ด เป็นเห็ดเป็นไก่เนาะ อืม แม่นอยู่ เป็นอ่า อะไรทางฉีก อ๋อเป็นเส้นเล็ก เส้นเละเส้นเละ อืม จะเป็นนี่นะครับเนาะ อืม โอ้หอม หอมหอม Oh my god กรรไกรอยู่ไหนวะ อืม จ้าไอ้จ้า ไอ้จ้า อืม นี่ก็จะเป็นเครื่องต่างๆนานานะแต่หอมมากเลยนะ หอมจริงๆ ครับพอใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วก็จะมาใส่น้ำเลยนะฮะ หอมหอมแต่ว่า หอมจุง ใส่น้ำใส่น้ำ โอเค โอเค พอพอใส่น้ำเสร็จนะครับ เรายกออกมาตั้งข้างๆก่อน เราจะเอานั้นขึ้นมา ตัวนี้ เราจะมาใส่น้ำนะครับเพราะว่าเราฉีกถุงร้อนลงแล้ว อยากดูปฏิกิริยามันเหมือนกัน ประมาณนี้เนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันแถม พอใส่น้ำเสร็จ เราก็จะทำการนู้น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 ขึ้นมาแล้วควันขึ้นแล้วควันขึ้นแล้ว แล้วก็จะปิด รอสิบห้านาที ตามในคลิปนะครับเนาะ รอครับ เดี๋ยวจะเช็คดูก่อนนะว่าเป็นยังไง อยากเห็นข้างในจุง อุ้ยร้อนอะ ร้อนมากเลยอะ โอ้ยน่าจะต้องรอสักสิบนาทีอะ อีกสิบนาทีอะอืม อืม ดี สิบนาทีเนาะ รอไป ได้เวลาแล้วเด้อได้เวลาแล้วเด้อเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันนะครับ ว่าข้างในมันสิแบบ เป็นจังใดตอนมันสุกแล้วเนาะ ก็เวลาประมาณคร่าวๆเลยนะสิบห้านาทีจริงๆนั่นแหละ โอ้โอ้โอ้ห่อนห่อนห่อน ห่อนเด้อห่อนเด้อ อู้ แต่แซ่บ มึงเนี่ย อุ้ย แต่แซ่บให้ น่ากินมากเลย อืมไม่แตกอีพอยเมียก่อน แซ่บอะเลิศอะ สุกแล้วพี่น้องสุกแล้วเดี๋ยวขอชิมก่อน โอ้มันหอนอีหลีเด้อดีเด้อ อืม อืม อร่อย เยี่ยม ยี่หลี แซ่บอ่ะ อุ้ยน่าซื้อกินอยู่เด้ แซ่บไหม อืม อร่อยอร่อย <coughs> อืมหอม นัว เส้นกา สุกดี อุ้ยเส้นน่ากินมาก มันต้องมีถ้วยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยว ขอตัวไปเอาถ้วยจะเข้ากัน มันต้องมีถ้วยน้อยๆถ้วยน้อยๆห้องสินะเดี๋ยวขอตัวไปเอาถ้วยสักแป๊บหนึ่งนะครับ มาชิมครับมาซิมคำแรก เป็นจังได ขอซิมวุ้นเส้นก่อนเนาะ อืม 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 วุ้นเส้นเหนียวหนึบมากๆเลย เหนียวหนึบมากๆเลยอร่อยมากๆเลยอะทำไมอะ อืม เห็ดหอมนะเป็นอะไรที่เข้ากับ หมาล่ามากเลยนะ เนื่องด้วย หมาล่ารสเนื้อเนาะเดี๋ยวเราจะมาชิมเนื้อกันครับ ว่ามันจะเหนียวนุ่มหรือว่า เหนียวหรือนุ่มหรือว่าละลายในลิ้นดี เนื้อครับเนื้อยั่วๆจ้า อืม เนื้อ ไม่เหนียว หนึบๆนิดนึงแต่มันไม่เหนียวเพราะว่าด้วยความที่เขาแบบ dry fish มาแล้วอะ อบแห้งมาแล้วอะ อืม อร่อยเลยไม่เหนียว อร่อยอร่อย ถือว่าผ่านเลยนะ เขาบอกว่ากล่องเนี้ยกินสองกินสองคน แต่สำหรับผมนะผมกินคนเดียว <laughs> มันไม่ได้เผ็ดแบบว่า มันไม่ได้เผ็ดแบบว่าฮูฮาฮูฮานะแต่มันแบบจะจะชาที่ลิ้นนิดนึง ตากล้องไม่กินใช่ไหม ไม่กินใช่ไหม ฮะ <laughs> ใส่หัวแต่ว่าปากกินนะแต่หัวใส่ อืม อร่อยเนาะชอบชอบ อืม อร่อย อืม มันจะจะชาที่ลิ้นเนาะ มันไม่ใช่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันภาษาอีสานคือมัน มันเซเซเออมันเซเซอยู่ลิ้น เหนื่อยๆ ร้อน ร้อนจริงๆนะ ไม่รู้เขาเคมีอะไรใส่กันนะ มันร้อนขนาดนี้ อร่อยอ่ะ อร่อยเลย <coughs> อร่อยเลยแหละ ชอบเส้นมากอะ เส้นยี่ห้ออะไรเนี่ย ดี สดน้ำสิ กลมกล่อม <coughs> เอาละครับ เท่ากับมารีวิวให้เบิ่งพ่อสมควรเนาะ ผ่านถือว่าผ่านหมาล่ารสเนื้อเนาะผมสั่งมาร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ตั้งน้ำเน็ตร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท กะ ทางง่ายมาต่อไปกับอิ่มขาบหนึ่งได้สำหรับผมนะถ้าว่าขันพูดพูดกินหน่อยๆก็คือกินสองคนก็คืออิ่ม เข้ามาแล้วอย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้กินกับข่อย ชาแนล ในเด้อครับเด้อกินกับข่อยมื้อนี้กินหยัง หมาล่ารสเนื้อ สวัสดีครับ